อยู่ที่หน้าจอแล้วนะฮะ แล้วก็เราเข้าเมื่อกี้ผมเข้าแล้วนะ แต่ผมก็ออก ผมขอออกแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่ามันเข้ามาก่อนแล้วเนาะ ออกไปเลยนะ อ่า เพราะอะไร เพราะอยากให้เพื่อนๆ แล้วก็ไอ้คนที่สำสำหรับคนชอบตัดต่อคลิปวิดีโอก็เป็นแนวนี้นะ KineMaster ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะตัว K เนี่ยนะฮะ เข้ามาเลยนะ เข้ามา อันนี้คือตัวอย่างมันก็รูปภาพก็มีอยู่แล้วนะ แต่ห้ามห้ามมาแตะข้างล่างนะ เอาเอาเอาข้างบนสีม่วงเออไม่ใช่ อ่าสี สีชมพูอ่อนสีสี สีส้มเนี่ยนะฮะแล้วเข้ามาสร้างใหม่เลย แล้วก็เรามากดตัวสีเหลืองด้านซ้ายมือนะฮะ แล้วก็กดทางบน แล้วก็เลือกวิดีโอด้วยนะฮะ เลือกวิดีโอ เห็นเมื่อกี้ผมพูดใช่ไหม ก็ผมจะเอาคลิปนี้ลงไปก่อน ถ้าเราตกลงคลิปเมื่อกี้ เราก็ต้องเลื่อนขึ้นมาอีกนะมันยังไม่เข้าเลยนะ ต้องกดอีกครั้งหนึ่ง กดเข้าเลยนะฮะ มันก็จะเข้าประมาณนี้ ถ้าเราอยากจะให้มันสั้นก็ แต่ ให้มันเป็นขอบสีเหลืองนะฮะ แต่ไม่ ไม่ต้องลบนะ เอาย่อย่อเลยย่อให้มันสั้นนะฮะย่อให้มันสั้นลงนะ ถ้า ถ้าไม่เอาถ้าสมมติว่าไม่เอาใช่ไหม กระโดดสักครู่ สมมุติว่าไม่เอาไอ้ขอบสีเหลืองนะฮะแต่ไม่เอารูปภาพตรงขอบสีเหลืองเมื่อกี้ผมแตะกำหนึ่งเนาะ แล้วก็มาลงที่ไอ้ ของขยะเนี่ยนะฮะแต่ถ้าไม่เอาก็ ถ้าถ้าเอาก็เราไม่ต้องกดตรงนี้นะ กดที่ตรงตรงสามขีดได้เลยนะ ตอนนี้คือว่ามันเป็นท่อนเดียวกันไง เป็นท่อนเดียวกันก็มัน ก็ต้องหาคลิปวิดีโอที่อื่นมา ต่อต่อหลังๆตรงนี้ไปนะ เมื่อกี้ผมกดผิดนิดนึงเออแล้วกลับมาเหมือนเดิมได้นะฮะ แล้วก็หา ตอนนี้ออกไปเลย ถ้ายังไม่เอาก็ออกไปก็อย่างนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่ ถนัดนะฮะ แต่ผมมากดตรงนี้ไปก่อนแล้วก็เลือกวิดีโอนะ เลเยอร์ข้างบน เลเยอร์ มากดข้างบนเลยก่อนอ่าเลเยอร์ข้างบนเนาะ เลเยอร์เลเยอร์ แต่ละเครื่องก็มันอาจจะต่างกันนิดนึงฮะมันจะอยู่ ด้านเอ่อฝั่งซ้ายมือหรือว่าขวามือแค่นั้นเองนะ ตัวมีใส่ไปแล้วเดี๋ยวนะ มันยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคลิปวิดีโอพวกเนี้ยมันผมก็อัปโหลดอัปโหลดไว้แบบเนี้ย คือผมเองก็ถ่ายเป็นตอนเป็นท่อนไงก็บางคลิปแต่ละคลิปก็มันอาจจะมีหนึ่งนาทีหรือว่าห้าสิบวินาที ก็เลือกเอามาตัดต่อไง ถ้าหากว่าเราเราถ่ายคลิปวิดีโอยาวเกินไปมันก็อาจจะทำให้เครื่องช้าเน็ตช้า ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงเลยนะอ่าเมื่อกี้ผมเห็นอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะ ที่ผมไปเที่ยวในห้างก็มีอยู่นะ อ่าเดี๋ยวผมจะเอาที่ผมไปเที่ยวในห้างอ่าอ่าลองดูสักคลิปหนึ่งนะนะว่ามันใช่ไหมโอ้ยังจำไม่ได้ตัวเลขมันแบบนี้มันก็นานแล้วไงก็มันอยู่ไว้ในเครื่องเนาะยังไม่ได้ตัดต่ออ่าที่ผมขับรถก็มีด้วยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอันนี้มันจะลองดูว่าบางคนอาจคิดกันว่าเอ๊ะทำไมแบบนี้มันเอาลงวะทำไมมันเป็นแบบนี้วะอย่างนี้นะบางคนอาจจะไม่ค่อยชอบบางคนก็อาจจะชอบดูบางคนอาจจะก็เก่งแล้วก็ไม่เป็นไรนะเลื่อนผ่านไปได้นะไม่ว่ากันเนาะคือผมเองก็เป็นคนไทยคนหนึ่งเวลาผมพูดภาษาไทยก็มันอาจจะไม่คล่องสักเท่าไหร่ก็ฟังถี่ๆด้วยก็แล้วกันนะเดี๋ยวผมขับพวกลิฟต์กับรถคูโบต้านะผมยังไม่พูดเลยนะอันนี้คือให้เพื่อนถ่ายเองให้เพื่อนถ่ายให้ผมด้วยนี่รถคูโบต้านี่รถพวกลิฟต์น้องอยู่คลองยังไงสุดท้ายก็เดี๋ยวผมจะใช้คลิปให้มันเป็นรูปภาพนะฮะเดี๋ยวผมเอาใช้ตรงนี้ดีกว่ามันมีที่ไหนมั่งอะแต่ละคลิปแต่ละอันก็มันอาจจะซ้อนๆกันไปก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันอยู่มัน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 กลับด้านกันอะมันยังไม่มีแค่นี้เนาะเราก็เลือกอีกได้แล้วก็มาเตะตัวสามเหลี่ยมก็ได้นะฮะมากดตัวสามเหลี่ยมได้ผมยังไม่เปิดดูนะถ้าผมเปิดดูว่าผมเองก็ต้องฟังเสียงด้วยนะเสียงมันจะอยู่ประมาณไหน ตอนนี้ผมนั่งฟังเพลงอยู่นะฮะอาจจะได้ยินเสียงเพลงบ้าง อันนี้แค่เป็นแค่ภาพนะมัน <laughs> ไม่ใช่ตัวเป็นๆเนาะไม่ต้องเข้าใจผิดผมด้วย ขอโทษด้วยนะเพราะว่ามันมีเด็กผมไม่ได้ตั้งมาเพื่อเด็กเนาะ เพื่อเด็กมันคือมันต้องเป็นอายุสิบแปดปีขึ้นไป คือมัน ที่ผมลงเด็กไม่มีสักคนเนี่ยนะ ถ้าหากว่าที่ผมไปตลาดไปอะไรก็มันอาจจะอาจจะเจอเด็กบ้างอาจจะเจอ คนที่ยังไม่ มันยังไม่ไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่ก็ได้ ไอ้พวกเนี้ยไอ้เครื่องแต่งสีพวกเนี้ยเรา เราสามารถจะโหลดได้นะถ้าสมมติว่าเดี๋ยว ผมเอา สีตรงนี้ดีกว่าสี เนี่ย มันบอกให้ทำ อ่าไม่ไม่ไม่ได้ดาวน์โหลดตัวนี้เพราะว่าผมโหลดมาไว้ก่อนละ พอเอาแค่นี้ก่อนนะฮะ ช่วงนี้ก็ชวนไม่มีอะไร แล้วก็มาเต็ก ยังไม่ได้พังดูเลยพังดูก่อนนะฮะ แล้วก็ มากดตัวกากบาทใช่ไหม มันเลื่อนได้ไงนั่นนะ แต่ มันก็จะมีเสียงอะไรไปมั่งมันเดี๋ยวก็เข้าไปดูเนาะ สองวันสามวันแล้วนะ ถ้าเกิดมันยังไม่ค่อยดีนะฮะ ก็ยังไงก็ไป รอ คน เข้าชื่นชมเข้าเข้าชมไปพร้อมๆกันเลยนะฮะ
นอกแล้วเนาะ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่าผมถ่ายกล้องหน้ามันไม่กล้องหลังมันไม่ได้แล้ว ก็ต้อง ก็ต้องผมก็ต้องเดินไปแบบนี้นะ เดินไปยาวๆไปถึงนู่นเลย นะ ผมอยู่ตรงนู้นเนาะ ที่ผมออกมาแล้วตรงนี้ อยู่ที่หน้าสาขาซักเซสมอลล์ที่เชียงใหม่ครับผม ผมก็มาถึงแล้วเนาะ
คือตอนนั้นที่ผมถ่ายอ่ะผมลืมคิดไปไง ผมไม่คิดว่าผมจะจะผมจะไม่เอาลงใช่ไหม ผมก็ถ่ายเป็นแนวแนวตั้งไปเลย อ่าผมอยากจะฝากถึงให้ทุกคนไอ้ไอ้คนที่ที่ยังไม่เคยลง YouTube อยากจะลงช่อง YouTube เนี่ย ก็ขอให้เปลี่ยนแนวนอนดีกว่าเนาะ ก็ขอให้เปลี่ยนแนวนอนมันจะได้เห็นกว้างนะฮะเวลาเราเอาลงใน YouTube ในช่อง ก็อยากจะมีในในช่องของเรานั้นในช่องของเราที่เราเอาลงนั้น นี่คือที่ผมถ่ายแนว แนวตั้งเนี่ยก็เลยเห็นหน่อยเดียวเองไม่ค่อยใหญ่เนาะ มันไม่เห็นกว้างนะฮะ มันยังไม่ค่อยเต็มหน้าจอสักเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเลื่อนไปก่อน ให้มันขยะขยะได้นะฮะ ย่อได้อยู่ หมอแมน
สวัสดีครับ อ่า วันนี้ก็ผมจะมีคลิปวิดีโอ อ่าผมถ่ายคลิปวิดีโอไปแล้ว แล้วก็ผมจะมาสอนตัดต่อคลิปวิดีโอในแอปอันหนึ่งนะครับ ยังไงก็ช่วยติดตามและช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้ก็มืดๆนิดนึงนะ อ่า เพราะว่ามันมืดครึ้มสองวันสามวันแล้วนะ อากาศมันยังไม่ค่อยดีนะฮะ ก็ยังไงก็ไป อ่ารอ คนอ่าเข้าชื่น
อันนี้คือผมสอนตัดต่อคลิปวิดีโอไง มันก็ยังไม่ค่อยมีอะไรเนาะ สถานการณ์มันก็จะเป็น จะให้ เลือกนะ จะลองดูตรงนี้ก่อนนะฮะ คลิปวิดีโอ เปิดไปตรงนี้ไว้นะ ก็รอแป๊บหนึ่งฮะ แล้วก็จะลองดูอีกครั้งหนึ่งเนาะ
เข้าชื่นชมเข้าเข้าชมไปพร้อมๆกันเลยนะฮะนอกแล้วเนาะ
จริงๆมันมันจะต้องลบเสียงข้างนอกได้นะฮะ
บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่าผมถ่ายกล้องหน้ามันไม่กล้องหลังมันไม่ได้แล้ว ก็ต้อง ก็ต้องผมก็ต้องเลื่อนไปแบบนี้นะ เดินไปยาวๆไปถึงนู่นเลยนะ ใช่นะครับ ที่ผมอยู่
อันนี้ก็คือเป็นตรง ก่อนจะถึงสนามบินฮะ เป็นตรงสะพานสะพานใหญ่ ที่ที่เมืองเชียงใหม่เนาะ อยู่ตรงข้ามกับแอร์ฟอร์ดอาชาคือที่ผมไปที่สาขาศักดิ์สิทธิ์มอที่เชียงใหม่ไง ผมก็เลยเวะไปมันสะดวกทาง ผมก็เลยเข้าไปทางนั้น เข้าไปถ่ายคลิปวิดีโอแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวเองนะฮะเป็น อ่า ยี่สิบนาทีก็ยังไม่มีเพราะว่าผมเดินไปเดินมาอย่างนั้นนะแถวนั้นตอนนั้นก็มันอาจจะถึง ห้าโมงครึ่งแล้วประมาณนั้นนะดูสภาพก็ มันมืดแล้วไงค่ำแล้ว นะฮะ ถ้าจะให้มันใหญ่ใช่ไหม แล้วก็ขยายให้ใหญ่ได้นะ แต่ว่า ถ้าจะให้ดีอ่ะ ก็ต้องเป็นตอนถ่ายเรา ตอนเราถ่ายคลิปวิดีโออ่ะ มันจะดีกว่า แต่ว่าเรามาขยายใน ในแอปตัวนี้มันอาจจะไม่ค่อยเห็นชัดนะฮะ แต่ ถ้าจะให้ดีก็ต้อง กล้องกล้องถ่ายมันชัดๆก็ต้องเป็น iPhone นะ นี่คือผมไม่ได้ใช้ iPhone นะ มันก็เลยเห็นเป็นโมโมจางๆแบบนี้เนาะ อ่า อ่า ก็จะเลือกใช่ไหม เลื่อนได้ด้วย แป๊บนึง
หน้าสาขาสเต็ปมอลล์ที่เชียงใหม่ครับผม ผมก็มาถึงแล้วเนาะ เขาก็จะกลับกันแล้วนะช่วงนี้ บางครั้งก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ตรงนี้
อืม
ประมาณนี้ครับผมนะ นี่คือของรักของผมเองอยู่ตรงนี้นะ ขอบคุณครับทุกคน นั่นนะ
ไปแล้วเนาะ
แถมแค่เม็ดเนาะ
โอเค
อันนี้ก็เป็นในเวลาทำงานอยู่นะฮะ มันจะใช้ ตอนกี่โมง สักประมาณสิบโมงฮะประมาณสิบโมงเช้า ใช่ใช่ตอนที่ผมถ่ายตอนเวลาสิบโมงเช้า อันนี้คือ ถ้าเราถ่ายแนวแนวนอนก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ จะถ่ายแนวนอนก็จะใหญ่กว้าง ดีกว่าเมื่อกี้นิดหน่อยเนาะ น่าจะพอแล้วแหละผมผมเองก็จะมีประมาณนี้ครับขอขอบคุณครับทุกท่านนะฮะ ผมเองก็เป็นมือใหม่เนาะ มือใหม่นะลองผิดผิดถูกถูกไปเลยนะ ผมเองก็จะพยายามทำให้ดีกว่านี้แล้วก็ผมจะหาความรู้มาให้เพื่อนๆ กับกันให้ให้ดูกันในนี้นะ มันก็ไม่ยากเนาะง่ายๆ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมยังไม่พูดเลยนะที่ไอ้ไอ้คนถ่ายมันมันไม่เหมือนผมถ่ายนะเพราะว่าให้เพื่อนถ่าย ให้เพื่อนถ่ายให้ผมเองผมยังไม่ได้พูดเลยนะ ไอ้เวลาผมถ่ายคลิปแต่ละคลิปก็
แล้วก็พี่แสง
มันจะมีความพูดนิดนึงนะฮะ
พ่อก็
ฝากติดตามและฝากกดให้กำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับทุกท่านครับ